สวัสดีเอฟซีทุกๆ ท่านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พาพี่น้องเฮาขึ้นมาเก็บเห็ดขอนสนพี่น้อง อันหมู่ร้านอาหารเพิ่นสั่งพี่น้อง ยายพรก็เลยขึ้นมาตามหาเห็ดขอนสนงามๆ ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มาลงมือเก็บกันเลยค่ะพี่น้อง ว่ามันสิพาต่อบินโพดพ้อคักบ่พี่น้อง เห็ดขอนสน เอาพี่น้อง มื้อนี้เก็บเห็ดขอนสนพี่น้องเอ้ย งามๆ พุ้น พี่น้องเอ้ย โงยเอาเบิ่งแหน่ เพิ่นบอกว่า เอามาโลดยายพรว่าซั่น ข้อยสิตัดขาเอาดอกว่าซั่น เฮาก็โงยตามใจเพิ่นพี่น้อง โงยตามใจลูกค้าพี่น้อง พุ้น งามคัก อันนี้บ่งาม จ่งเพิ่นไว้พี่น้อง พุ้น เฮาไปหาเอาทางงามๆ พุ้น ยายพรก็อยากตัดขาอยู่เด้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นสั่งมาว่าเพิ่นสิตัดขาเอาว่าซั่น อันเพิ่นอยากสัมผัสเอาจั่งซี้นะ พี่น้อง พุ้นน่ะ งามงาม กำลังเป็นจีมุมนี่พี่น้องเด้อ หม่องนี้เพิ่นขึ้นราพี่น้อง เฮาบ่เอาเนาะค่ะเนาะ ตอนี้ยังออกบ่ทันได้หลายพี่น้อง มึงดูพุ้น บางตอกะบานหนีจาก ความสวยงามของเห็ด ถ้าแม่นเป็นเห็ดบ้านเฮากะ เห็ดกระด้างแก่กะยังเก็บซุปได้เด้พี่น้อง แต่ว่าอันนี้แก่แล้วแก่เลยเด้พี่น้อง เห็ดขอนสน มันกำลังงามๆ อันเห็ดขอนสนก็เริ่มออกเด้พี่น้อง เพิ่นเข้าหน้าหนาว หมอกยามมื้อเช้านี่พี่น้อง กรอบกรอบ เบิ่งแหน่ ขาอ้วนๆ พี่น้องเอ้ย ปีกายนี่เพิ่นบ่ค่อยเกิดเด้พี่น้อง ปีนี้เกิด ปีนี้เกิดจนเฒ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ยายพรขึ้นมาบ่ทันนี่ งามๆ พี่น้อง อันนี้ก็เห็ดขอนสนพี่น้อง ข้อยอดตัดขาบ่ได้ดอก มันบ่งาม ข้อยก็เลยตัดขาให้เพิ่นพี่น้อง หาเอาแต่ดอกงามๆ ให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ เห็ดขอนสนไปให้หมู่คนจีนพี่น้อง